สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft Pixel นะทุกคน วันนี้ทุกคนเราจะมาลองเล่นให้ดูนะทุกคนว่า เป็นยังไงทุกคนจาก part ที่แล้วทุกคนที่เราได้เล่นพวกตัวนี้ไปนะฮะ แล้วก็เล่นตรงนี้ ต่อไปเราจะมาเล่นตรงนี้บ้างนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่า part ที่แล้วเราเล่นไปหรือยัง ตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้เหมือนเดิมนะฮะ ผมจะมาตรวจสอบให้เหมือนเดิมนะนะ ว่าอาวุธผมเนี่ยมันพัฒนาไปแค่ไหนแล้วทุกคน อันนี้เป็นปืนกล ซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วกันเพราะมันแพงมาก แพงเกินไปนะฮะ ส่วนปืนเนี้ยผมใช้ ตัวนี้ผมใช้อยู่นะทุกคน ก็ไม่ได้แรงอะไรนะทุกคน ก็แค่เป็นปืนรูปหัวใจ ตัวนี้ก็สวยดีนะทุกคน อันนี้เป็นพลังอัพ อันนี้เป็นปืนผมแต่งได้นะทุกคน เป็นปืน damage สามแปดเอาทุกคน ซึ่ง ผมกะจะอัพให้ เป็นสามร้อยเลย ตัวนี้ผมกะจะไม่ซื้อนะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่อะไรมากนะฮะ ตัวนี้ผมจะมาลองสุ่มกันดูทุกคนว่าเราจะได้อะไร ผมแน่ใจว่าของเกลือแน่นอน สาบานเลยว่าของเกลือ นั่นไงทุกคน ของเกลือมาก แต่ของเกลือเราน่าจะลองสุ่มอีกทีนะฮะ ผมว่าของเกลือเหมือนเดิม โอเคทุกคนการ์ดเกลือมาก คือมันไม่มีอันไหนที่บอกว่า ดีเลยอะ ซึ่งผมจะมาลองสุ่มอันนี้ดูนะ พวกอันเนี้ยผมคิดว่ายังไงผมก็ได้แค่เพชรไม่ก็ พวกการ์ดพวกเนี้ย โอเคมา เดี๋ยวเราลองไปเล่นด่านนี้กันเลยดีกว่า ผมคิดว่า part ที่แล้วนะน่าจะเล่นไปแล้วนะ แต่เราจะมาลองเล่นอีกทีนะทุกคน ครั้งนี้เราก็ โอเค ข้างบนนี้คือการฆ่านะ ได้พวก เป็นยังไงล่ะ เนี่ย โอเคมัน โอเค หายไปไหนอะ เดี๋ยว อันนี้ไง เออคือ ตายหนึ่ง โอ้ใครล่องหนน่ะ เฮ้ยตัวกระเด็น ตาย ตาย อ้อยโอเคเราตาย เราใช้ปืนนี้ดีกว่า เพราะว่าผมถนัดปืนนี้มากกว่า นี่ไง สงสัยแม่ใช้ไปทำอะไรอะทุกคน โอเคเด้งเกม เกมเด้งนะทุกคน ไม่แปลกใจเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ แต่ปกติไม่เป็นนะ คือถ้าจะรอผมว่าอีกนานแหละ ผมเลยคิดว่าไม่
It's a glorious night for football.
골! 이제 한 점 차가
โฆษณาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะฮะ ก็มีแหละ เชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ต ใช้เวลานานนะ เออ ไม่รู้สึกว่าจะนานหรือเปล่า เออ เอาเถอะ เออ ไม่ เขาไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย งั้นเราจะมาแก้มือในด่านนี้แล้วกัน อืม ผมคิดว่าผมจะเลือกเป็นอาวุธอะไรดีอ่ะ อืม แต่ละด่านแบบนี้เนี่ยมันต้องเลือก เฉพาะอาวุธที่โอเค ดูเหมือนอินเทอร์เน็ตขาดหายไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ มาเล่นด่านนี้แล้วกัน ถ้าเกิดจะเป็นยังไงไหม ถ้าเกิดเราปรับพาช จากนั้นก็มาเล่นด่านเนี้ย แล้วก็มาเล่นด่าน ที่เราทำไม่ได้เนี่ย ได้แค่ ดาวเดียวเนี่ย ฮาร์ดคอร์ เดี๋ยวเราจะดูก่อน ของของเราก็ ปกติดีไม่มีอะไรเปลี่ยน เราควรที่จะพัฒนาหน่อย ปัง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  ชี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 โอโอโอชีส ชี้เลยโอเค เต็ม โอเคนะ โอ้ยเกือบเด้งออกจากแมป ถ้าสถานการณ์แย่เราจะใช้นี่แล้วกัน ชีชี ชี โอ้โอ้ชีชีชี ชี โอ้ฉีดใกล้หมดละ อย่าให้เราจมดินโอ้ เกือบเกือบแล้วฮะเกือบ อย่าโอ้โอ้ ตายแต่ no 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 ไม่ ไม่ไม่ เราจะเป็นนักฆ่ามังกรเองเออเออ โอ้ขยะขยะขยงจริงๆ นี่จ้ะ ต่างเอือ เอือโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ เอ๊ะ เออ เออต้องใช้สไนแล้วทีนี้ ไม่นะ ไม่นะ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  ไอ้พวกนี้มันต้องจัดการด้วยเครื่องแข็งนะทุกคน โอ้โห แกมองไม่เห็น ไม่ ไม่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไม่ ต้องหลบอยู่ตรงนี้แหละ โอเค สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวย โอเคนะฮะ แป๊บเดียวก็ใกล้จบละ เราจะใช้ปืนอะไรดี เออทำไมมันจะไม่ออกเลย ผมว่าจบด้วยคะแนนดีกว่า ปี ปีปีปี หนึ่งสองช้าแป๊บหนึ่ง โอเค ปุ่ม ปุ่ม โอ้ไม่ไม่ไม่ นี่ไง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  ปัง โอ้โอ้ มันอีกแล้ว โอเคผมว่ามันยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ ผมน่าจะต้องจบมันด้วยอันนี้แหละ มันยังไม่แรงนะทุกคนฉะนั้นเราต้อง ปัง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 โอ้โอ้ไม่ ปัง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  โอ้ no no เราต้องอยู่ใกล้มันนะทุกคน ถ้าเราอยู่ไกลมันจะยิงเราได้ โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ สวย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  สวยไหม ไม่มีใครคิดโอเค ไปไป เออ มันไปโผล่บนต้นไม้ ไป ไป มันไม่เห็น ตุ้ม ปัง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  ยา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 โอ้ยายา ไม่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 ยิงมันยิงมันให้ตาย ดับปืนอะไรกันครับเนี่ย ปลิงปลิง ได้แค่อันเดียวครับยังไงก็ได้แค่อันเดียว ผมหวังว่าจะไม่มี โอเคนะคะ คือเวลาใช้ปืนเทพๆเนี่ย ส่วนมากปืนเทพๆเนี่ยผมจะชอบใช้พวก เวลาจะช็อตคนนะทุกคนผมจะใช้พวก ปืนเนี่ย ปืนอันเนี้ยเป็นการช็อตที่แรงมาก ส่วนในปืนอันเนี้ยเป็นการช็อตที่ไม่ได้แรงเท่าปืนนั้น แต่เป็นปืนที่เรียกว่า ติดไฟได้นั่นแหละแต่ข้างล่างอันนี้เป็นปืนไหลเลือดนะทุกคน ส่วนถ้าเกิดจะซุ่มจริงอ่ะ ถ้าเกิดจะใช้ปืนพวกเนี้ย จะใช้ปืนพวกนี้นะ มันจะยิงรัวทุกคน แต่ปืนเนี้ยมันจะยิงไม่ค่อยรัว แล้วก็ไม่มีกล้องด้วย แต่เหมาะสำหรับระยะที่สองสามเมตรอะ ไม่ใช่สองสามเมตรหรอกก็ไกลอยู่แหละ ส่วนตรงนี้ผมไว้สำหรับระยะใกล้อะทุกคน ตรงนี้ก็ระยะใกล้ ส่วนตรงนี้ก็ มาเป็นแบบ ระยะไกลแล้วกัน แต่ sniper นี้จะระยะแบบ ไกลอะ ตรงนี้ก็เป็นการปล่อยไปเฉยๆอะ บางทีโดนบางทีไม่โดนก็ อืม ก็ช่าง อันนี้เหรอ โห ระเบิดโค้งผมไม่ชอบ ทำให้ศัตรูหยุด โอ้ เล็งเป้าความแรง อันยิง ผมไม่ค่อยชอบนะเสียงนี้ แล้วก็รู้จักเลยว่าเสียงนี้ไม่ดีด้วย อัพดีไหม อัพดีไหม ถ้าอัพก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าผมอัพอีกก็จะ เวลาก็จะไม่เพิ่ม นะ เวลาก็จะไม่เพิ่ม ผมอยากได้ใบไหม ไม่อะ อันนี้ผมก็ได้อยู่แล้วแหละ งั้นเหรอ ไม่ต้องการอยู่แล้วเหรอครับ ตรงนี้ก็เป็นการสุ่ม ซึ่งผมจะไม่สุ่ม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะทุกคน ก็คือวันนี้ก็มาตีมอดนะทุกคน